นะคะ ไปยกย่องมันได้ยังไง ทำไมถึงยอมให้คนอื่นมารังแกคนในชาติ เพราะคนในชาติมึงเนี่ยที่มึงบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้มึงก็สามารถจัดการด้วยตัวเองได้ไม่ใช่ไปยืมมือเขมรมาจัดการคนในประเทศหรือนายกรัฐมนตรีซึ่งเขามาจากการเลือกตั้ง ถามใจตัวเองดูนะคะว่าทุกครั้งที่ มีรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของพวกคุณมึงทั้งหลายเนี่ย นะคะ พวกกูซึ่งเป็นคนที่ลงคะแนนเสียงเลือกพรรคที่พวกมึงพากันไปเป่านกหวีดไล่มาเนี่ยกูไม่เคยพูดเลย ก็ปล่อย เคารพในกติกาทุกอย่างไอ้จะคอเอาด่าทอมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่เคยที่จะออกไปเดินขบวนหรือไปทำม็อบขับไล่พวกมึงเลย ตัวดิฉันเองเนี่ยยิ่งไม่เคยเลย เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าต่อไปนี้นะคะก็ตาต่อตาฟันต่อฟัน ความจริงแล้วเนี่ยอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย หลังจากที่นายกออกมาแถลงแล้วยอมรับจากนั้นท่านก็บอกว่าไม่ครบแล้วเพราะว่า คือไม่เอาแล้วจบกัน reaction ของพรรค action ของพรรคไม่มี นะคะกระทรวงการต่างประเทศหรือแม้กระทั่งคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเงียบกันหมด ไปเปิดโอกาสให้ศัตรูนะคะมันสร้าง fake news แล้วก็ปลุกกระแสจนกระทั่งดิฉันบอกว่าถ้ามันจุดติดนะคะแล้วจะไปดับมันได้ยังไง นะคะ สลิ่มก็ยังคงเป็นสลิ่มเหมือนเดิมนะคะจริงๆดิฉันไม่เกลียดสลิ่มเลยนะ สลิ่มมันเป็นอะไรที่อร่อยน่ากิน แต่ที่เกลียดก็คือไอ้พวกที่แบบทำตัวเหมือนสลิ่ม คือจริงๆตัวเองถ้าไม่เข้าถึงเรียกสลิ่มรู้ไหมฮะเพราะว่าจริงๆเรามีเสื้อเหลืองเสื้อขาวเสื้อแดงนะแต่อีพวกนี้ก็คือมันหลากสีมันก็เปลี่ยนสีไปแบบว่าเหมือนกิ้งก่าเดี๋ยวก็ไปเข้ากับคนนั้นเดี๋ยวก็ไปเข้ากับคนนี้วันดีคืนดีก็ด่าคนนั้นวันดีคืนดีก็ด่าคนนี้ คือในโลกนี้แม่งดีอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นไม่มีราคาแล้วค่ะนะดิฉันบอกว่า เรื่องที่จะมา ทำกันที่จะเหมือนอย่าง คือไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลา สิ่งที่คุณทำกับพ่อกับอาเขามันจะใช้ได้ผลกับแพทองธารไหมเดี๋ยวมาดูกัน นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าประชาชนส่วนหนึ่งเขาไม่อินเขาเอียนเขาเลี่ยน กับการที่ปลุกคนออกมานะคะทำให้รถติดทำมึงมาเกะกะมึงมาอะไรทางโน้นตะโกนเปล่าเปล่าเปล่าคนเขาไม่เอาแล้ว นะคะดิฉันบอกว่าถ้าจะทำอย่างนี้นี่นะสู้ไปจัดรายการแล้วก็ให้ความรู้หรือจะมาทำลายอะไรกันยังจะดีกว่าอีกไปกดดันไปอะไรพวกนี้มันเป็นวิถีทางของ ระบอบประชาธิปไตยก็จริงและสามารถทำได้ก็จริงแต่ทำไปเรื่อยๆคนที่รับความเดือดร้อนเวลาเขาสัญจรไปมาหรือแม้กระทั่งภาพที่เขาเห็นดิฉันบอกว่าคนสมัยนี้เขาไม่เอาแล้วค่ะ นะคะ อ่ะทีนี้นะคะหรือจะเป็นบรรดาหมอต่างๆซึ่งวันนี้ดิฉันบอกว่าหมอแม่งแทนที่จะไปรักษาคนไข้ไม่ค่ะนะคะมึงก็จะไล่ไปหมดแหละไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นอาจนกระทั่งมาวันนี้ลูกหลานเขามึงก็จะออกมาไล่กัน ประชาชนเขาก็รู้สึกเอียนอะ ต่อให้เขาเกลียดชินวัตรต่อให้เขาเกลียด พรรคเพื่อไทยหรือเกลียดรัฐบาล ทุกคนก็จะไม่เอาด้วยกับวิธีการของมึงแล้วเพราะมันหมดสมัยแล้วมึงเข้าใจด้วย ส่วนพวกดาราที่ทำให้ม็อบเนี่ยนะฮะเกิดความชอบธรรม ดาราคนหนึ่งเนี่ยนะฮะมีแฟนคลับสมมุติมีแฟนคลับเนี่ยมีคน follow มันเป็นแสนเป็นล้านคนเนี่ยอย่างน้อยๆ 50% ของคนที่ตามมันเนี่ยนะฮะหรือคนที่เป็นแฟนคลับมันเนี่ยมาเห็นด้วยกับมันมันก็คุ้มแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยม็อบตอนม็อบกปปสมันถึงมีพลังเพราะมันได้พลังจากทั้งคนที่เป็นศิลปินดาราและรวมทั้งพวกที่เป็นแฟนคลับ FC อะไรกันต่างๆเนี่ยเฮลาโลกันไปหมดบ้าดาราพูดง่ายๆแต่ณวันนี้ฉันบอกว่าดาราหลายคนเนี่ยนะคะก็มีบทเรียนที่ปวดเจ็บปวดจากกรณีของกปปส หลายคนเนี่ยนะคะแทบไม่เคยพูดถึงการเป็นกปปสหรือการเป็นพวกนกหวีดของตัวเองเลย จริงๆมันคงอยากจะลบออกไปจากใจด้วยซ้ำไปมันลบไม่ได้ละค่ะต่อให้มึงลบนะคะกูก็แคปเอาไว้แล้ว ดาราพวกนี้ฉันบอกว่า ทุกคนเนี่ยนะคะมันได้รับผลกระทบหมด หลังจากที่ การชุมนุมเปลี่ยนไป หลังจากที่การชุมนุมยุติไป บางคนถึงกลับมาโพสต์นะคะบอกว่าก็เห็นเขาบอกว่า จะมาไล่จะมาค้านพรบนิรโทษกรรม แต่พอเขาถอนร่างออกไม่ยื่นแล้วก็ยังไปชุมนุมขับไล่นายกแล้วขัดขวางการเลือกตั้งนู่นนี่หลายคนก็ไม่เอาด้วย ส่วนคนที่ยังเอาด้วยเนี่ยฉันบอกว่า ดูนะคะ สิ่งที่พวกคุณทำไว้กับประเทศชาติเนี่ย มันไม่ใช่แค่นั้น ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองไปในทางที่พวกคุณเนี่ยนะไปเป่านกหวีดกันเข้ามามันเกิดขึ้นกับประชาชนทั่วไป ยกตัวอย่างเรื่องของการค้านจำนำข้าว มีชาวนาที่ตกทุกข์ได้ยากจากที่พวกคุณเนี่ยนะ ไปทำเรื่องนี้กันเนี่ยเท่าไหร่เขาแช่งชักหักกระดูกคุณไหม เวรกรรมพวกนี้ดิฉันบอกว่าคุณอาจจะไม่รู้สึกตัวแต่สังเกตไหมคะว่าคนที่ออกมาเคลื่อนไหวตรงนี้ดิฉันบอกว่าไม่ มันน้อยคนที่จะยังได้ดีอยู่ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะก็ผัวทิ้งเป็นผู้ชายก็บ้านแตกสลายขาด หลายคนเนี่ยนะฮะอาชีพการงานเนี่ยพังหมดเพราะประชาชนเนี่ยเขาแอนตี้มึง และเขาไม่ได้แอนตี้แต่เฉพาะ ตัวมึงเท่านั้นมึงไปทำอะไรหรือมึงไป เป็นพรีเซนเตอร์อะไรเขาก็ไม่ซื้อ แล้วคนที่เขาเป็นเจ้าของสินค้าเขาจะจ้างมึงทำกล้วยอะไรคะ มึงก็ตกงานมึงก็ไม่มีงานแล้วมาโอดครวญว่าวันนี้คนไทยไม่ดูละคร คนไทยไม่ได้ดูละครเพราะว่าเขาด้อยค่าละครแต่เขาด้อยค่ามึง เขาไม่ดูละครเพราะพวกมึงเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลง มึงทำอะไรให้คนดูมึงก็ทำอยู่อย่างนั้นมึงไปดูดิเดี๋ยวนี้มึงไม่ต้องไปแข่งขันกับฮอลลีวูดนะมึงไม่ต้องไปแข่งขันกับพวกบอลลีวูดฮอลลีวูดหรอก มึงเอาแค่ประเทศเพื่อนบ้านมึงเนี่ย หลายๆประเทศเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวันเนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้วแต่พวกมึงทำอะไรกันอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาโทษ นะวันก่อนได้เห็นออกมาพูดบอกว่าเนี่ยต้องดูแลใช่เขาดูแล มึงจะมาเรียกร้องอะไรในเมื่อมึงเป็นคนที่เป่านกหวีดไล่เขาออกไป เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่ากปปส.งวดนี้หรือครั้งนี้เชื่อดิฉันเถอะค่ะว่าจะมีดาราหรือศิลปินตัวแม่ตัวพ่ออยู่ไม่กี่ตัวหรอก เพราะอะไรนะเศรษฐกิจแบบนี้ใครจะมีเวลาว่างไปกินไปนอนกับมึงกลางม็อบ ทุกคนต้องทำมาหากินหมด และสถานการณ์ของประเทศตอนนี้นะคะมันไม่ได้เดินไปไหนไม่ได้ ทุกคนมีบทเรียนกันหมด นะคะแล้วดิฉันเชื่อนะคะว่า วงการบันเทิงเนี่ย เวลาที่มันมีการยึดอำนาจหรือถ้าปกครองด้วยระบอบเผด็จการ นะคะ อาชีพแล้วก็กลุ่มคนที่รับผลกระทบมากที่สุดก็คือพวกที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงนี่แหละ เพราะไม่มีเผด็จการที่ไหนนะคะสนับสนุน พวกวงการบันเทิงเพราะเขาไม่ต้องการ ที่สำคัญเลยก็คือแล้วประชาชนที่ ตกอยู่ในภาวะ นะของเศรษฐกิจที่ถดถอยของการปกครองที่เกิดความหวาดหวั่นไปทั่วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดการแสดงความคิดเห็น นะคะก็ไม่มีอารมณ์จะไปเสพเรื่องของวงการบันเทิงของพวกมึง ซึ่งเคยฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมกันดิฉันจำได้ว่า8 ปีที่ผ่านมามีดาราหลายคนนะคะจากที่เคย พูดง่ายว่าจากที่เคยรุ่งเรืองมีสตางค์ บางคนเนี่ยนะต้องผันตัวเองไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าบางคนต้องไปทำไร่ไถนาก็มี เพราะวงการบันเทิงไม่ได้ตอบสนองและสร้างรายได้ให้เขาอีกต่อไป เห็นไหมฮะบางคนเนี่ยเพี้ยนไปก็มีต้องขายรถขายนู่นขายนี่อย่าไปโทษใครค่ะ เพราะตอนนั้นเนี่ยนะดิฉันบอกว่าถ้าช่วงนั้นเป็นช่วงของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหรือเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยแล้วก็มึงก็ด่ากันฉ่ำฮะ แต่ตอนนั้นมึงด่าไม่ออกเพราะมึงเป็นคนที่ไปเป่านกหวีดเรียกเขาเข้ามา มึงก็เลยจำเป็นจำใจนะคะที่จะต้องถอยตัวกันออกไป ดิฉันถึงได้บอกไงคะว่าวันนี้ม็อบไม่มีราคาละค่ะ แล้วนอกจากที่จะไม่มีราคาแล้วม็อบวันนี้นะคะ ยังทำให้คนรู้สึกว่า เขาเบื่อเขาเอียนเขาเลี่ยน นะคะเพราะมันมีวิธีการที่จะแก้ปัญหาประเทศได้ ไม่งั้นเราจะมีรัฐบาลไว้ทำไม ถ้าเห็นว่าเขาโกงเขาทุจริต มันก็มีช่องทางที่จะเอาผิดเขาไปยื่นหนังสือดารานัก พวกนักร้องนะคะทำงานกันมือเป็นระวิงกันอยู่ไม่เห็นเหรอ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันก็มีกระแสที่ดิฉันบอกว่าปวดหัว คือ ไม่รู้จะเรียกคนพวกนี้ว่าอะไรดี ตะโกนนะคะเรียกทหารออกมาปฏิวัติ คิดถึงลุงตู่คิดถึงลุงตู่ไม่แปลกค่ะกูยังคิดถึงยิ่งลักษณ์เลย แต่คิดถึงในอะไร นะคะ คิดถึงตอนที่มันตะโกนด่า <laughs> คิดถึงตอนที่มันตะโกนด่าคิดถึงตอนที่มึงมาพาโวยคิดถึงอย่างนู้นอย่างนี้คิดถึงไปเถอะค่ะ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วก็ต้องเข้าใจ วันนี้มีการมาพูดมาวิเคราะห์นะคะเรื่องของการที่ถ้าสมมุติว่านายกยุบสภา ใครจะมาเป็นนายกคนต่อไปเขียนกันว่นเวอร์ แคนดิเดตเลือกตั้งตอนนี้นะคะ แคนดิเดตของคนที่จะมาเป็นนายกจากพรรคต่างๆตอนนี้นะคะ จะเลือกรายชื่อที่ส่งให้ในช่วงเลือกตั้งครั้งก่อน เพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าตอนที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสนอแคนดิเดตนายกถึง3คนนั้นเนี่ยก็มีคนมาบอกว่าโอ้โหเสนอไปทำไมต้อง3คนบ้าบอเป็นไงคะไอ้พวกที่เสนอคนเดียววันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเสนอแล้วเพราะว่าคุณมีอุบัติเหตุทำให้แคนดิเดตนายกของคุณไม่สามารถที่จะเข้ามาไปเสนอชื่อได้ เพราะฉะนั้นรายชื่อที่ส่งนะในตอนที่เลือกตั้งเนี่ยครั้งก่อน ซึ่งพรรคที่จะเสนอชื่อได้ก็ต้องมีสสในพรรคไม่ต่ำกว่า25คนซึ่งดิฉันเคยพูดไปแล้วว่าพวกมึงที่มานั่งบอกว่าจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมึงรู้ไหมว่าพรรคการเมืองเนี่ยที่มีสิทธิ์ที่จะ ได้เข้ามาหรืออะไรพวกนี้มันมีกี่พรรคเองซึ่งมึงจะไปเลือกได้หรือว่าไม่เอาคนนู้นไม่เอาคนนี้ แล้วสุดท้ายพอไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคำว่าตระบัดสัตย์ที่พวกมึงใช้มันเป็นคำพูดหรือการใช้คำพูดที่แม่งไม่รู้สีรู้แสก